ในมุมของความเป็นเพื่อนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงแต่ในมุมของความถูกต้องอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะได้เจอได้อะไรก็คงจะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆมันต้องเตือนกันซึ่ง ผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไว้ว่าเขาเมาระดับไหนหรือ เหตุจริงๆมันเกิดอะไรยังไงได้ดูแค่ตามคลิปเท่านั้นไม่รู้ว่าจังหวะที่อยู่ในด่านรู้ตัวหรือเปล่าด้วย บางคนเมามีภาพตัดของแล้วเราเป็นศิลปินดาราเราเป็นตัวอย่างของสังคมด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้อง ถูกดำเนินอะไรยังไงเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไป
ช่วงนี้คุณรับงานการกุศล
อะไรนะครับ
หมายถึงว่า งานแบบ
ต้องรับบ้างนะครับเพราะว่าชีวิตหลังจากฟาดเคราะห์ไปแล้วเนี่ย เราจะต้องรับงานอะไรที่เป็นแบบนี้บ้างนะครับผม
จริงจริงจริงมากคือหมายถึงว่าแบบเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่ไหม ว่าแบบ
เอาจริงๆก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆหลังๆมาเริ่มอยากทำอะไรที่เป็นการกุศลมากขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็มากขึ้นนะครับ แล้วก็งานเนี่ยไม่เลือกแล้ว อย่าไปเลือกงานเพราะว่าตั้งแต่รถล้มมาเนี่ยมัน drop ลงเยอะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเลือกงานครับผม จริง
เพราะทำไมถึงรู้สึกว่างานมัน drop ลง เพราะว่าเราป่วยหรือว่าเพราะ
ผมมัน ก็อาจจะมีผลนะผมว่าอาจจะมีผลแล้วก็ไม่รู้สิมันด้วย ยุคนี้เศรษฐกิจหรือเปล่าผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ลดลงแบบเห็นได้ชัดมากๆ
เพราะเราหลายคนก็อาจจะบอกว่าเพราะตอนนี้ช่วงวงการบันเทิงค่อนข้างซบเซา
อาจจะเป็นไปได้ ผมก็นึกว่าผมเป็นเพราะผมรถล้มหรือเปล่า ผมเลยซบเซามายาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนแรกเป็นแผลที่ปากนี่เป็นแผลกดทับแล้วเนี่ย
มีไปทำบุญเสริมดวงอะไรยังไงไหมหลังจากฟาดเคราะห์มา
ก็มีไหว้พระที่บ้านนะครับผมยังไม่ได้ไปเสริมดวงที่ไหนแล้วก็ล่าสุดมีไปทำบุญกับแม่นุ้ยกับเบส
เออ
ครับ น้องๆที่มีเป็นผู้พิการทางสายตานะครับเอาอาหารไปมอบให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แปล
งานช่องเรามีตลอด
ผลงานช่องช่วงนี้
รายการแบบ
กำลังจะมีอะไรใหม่ๆมา
เออ
ครับกำลังจะมีอะไรใหม่ๆมาซึ่งน่าจะยังบอกไม่ได้ครับ
มันแบบ
รายการซีรีส์
สนุกแค่ไหนหรือมัน
สนุกที่ทุกคนแบบคิดถึง
อุ้ย
ครับผม
กับเบสกับพี่นุ้ยได้ไหม
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
กับแก๊งสี่โพธิ์ดำหรือเปล่า
ประมาณนี้ก่อนดีกว่าผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน
เพราะว่าเห็นมี spoil อะไรเกิดขึ้นมาแล้วว่าจะมีการรวมตัวกันอีกครั้ง
ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน ผมหวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับฝากทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะครับผมหวังให้เป็นอย่างนั้นครับ
ได้คุยกันไหมคะในสี่
คุยกันตลอดครับคุยกันตลอดครับ
คุยว่าแบบว่าครั้งนี้กลับมาแล้วมันจะสนุกแค่ไหน
มันจะเป็นยังไงเออ
ฮะ จะเอาให้ได้เลยดิ
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดมีจริงๆ
ครับอุ้ยถ้าเกิดกลับมาก็ดีใจมากผมว่าถ้ากลับมาได้จริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเพราะว่าต่างคนต่างไปมีประสบการณ์ใหม่ๆมา และได้กลับมารวมกันแล้วมันได้ทำอะไรที่มันเคยทำอ่ะ ผมว่ามันน่าจะร้อนวิชากันพอสมควรมันแบบว่าอยากเจออยากเล่นอยากทำอะไรด้วยกันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนนี้แต่ละคนก็คือฝึกปือฝีมือฝีปากกันมาแก่งกล้า
ผมว่า ฝีปากอะเหรอฝีปากน่าจะหนักมาทางตั้มโดมป่ะ <laughs> พี่การพี่โดพี่แก้วเขาก็จะร้องเพลงแต่ ไม่รู้ดิผมว่าเขาน่าจะไปเจออะไรมาแล้วน่าจะรู้สึกเอามาเป็น community ที่ดีได้
ตอนที่
ในแบบใหม่
เพราะว่าเหมือนแบบว่าตอนนี้ก็เหมือนมีการแบบ แฟนๆแบบ spoil ว่าเอ๊ะจะได้เห็นไหมจะได้เห็นไหมอะไรเงี้ยพี่ตั้มได้เห็นบ้างไหม
ใช่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาอยู่ดีในทวิตเตอร์ครับก็ส่งกันมาในไลน์กลุ่มสี่โพธิ์ดำบอกว่ามีคนน่ะคิดถึงรายการสี่โพธิ์ดำมากๆคิดถึงมากแล้วก็อยากให้กลับมาแล้วก็คนพูดถึงในทวิตเตอร์อยู่ดีก็มีคนพูดถึงเยอะ เราก็มีการคุยกันเหมือนกันว่าถ้าเราได้กลับมาก็คงจะดีเนาะอยากเล่นนึกถึงฉากนู้นฉากนี้ก็มีการพูดคุยกันก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับ
แต่คิวแต่ละคนก็ฮอตไงคะ
จะพูดว่าแต่ละคนครับพี่คิวโดมน่าจะหนักสุด คิวโดมน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาบริหารด้วย
เขาเป็นผู้บริหาร
ไม่ได้เลยช่วงนี้ว่าเออาติดประชุมเออาติดประชุมอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นผู้บริหารแล้วคุณจะให้เขามาแต่งตัวอะไรแบบที่เป็นโปรไฟล์ไม่ได้แล้วนะ
เขาจะเป็นผู้บริหารคนแรกที่วิกิพีเดียเป็นแต่งหญิง ไม่เป็นไรเราต้องเป็นผู้บริหารแบบใหม่ เราเอาเด็กเจนใหม่ ครับ
ก็รอดูจะได้เห็นแบบเร็วๆนี้ไหมคะภายในปีนี้ไหมอ่ะ หมายถึงโปรเจกต์ที่เราเมื่อกี้เราบอก
ผมก็ลุ้นไปพร้อมทุกคนเหมือนกัน ก็ขอให้ถ้าเกิดว่ากลับมาก็ขอให้ได้เจอกันในปีนี้นะครับ
เขาปรับไหมเวลาถ้าเราหลุดอะไรเงี้ยเขาปรับ
เขาไม่ปรับหรอกเขาอาจจะมีบนๆด่าๆกันแต่ผมไม่อยากให้เป็นคนหลุดไง อันนี้คงรู้แล้วแหละผมว่า
จะมีสายสี่อย่างเงี้ยหรอ
โอเค ฮะ
มีสายสี่
ใส่ที่ใส่ซ้อนเลยแหละก็ ถ้ากลับมาฝากแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆในการกลับมาถ้ากลับมาได้ในครั้งนี้นะครับ
ถามถึงเพื่อนเรา
เพื่อเรา
มารีล่าสุดศาลตัดสิน2 เดือน กับเหตุการณ์
อันนี้ผมยังไม่ได้ตามล่าสุดครับ
เนี่ยล่าสุดศาลตัดสินให้2 เดือน
ครับ
ส่วนตัวเรา
พี่ตั้มเห็นข่าวบ้างไหมเออ
เห็นข่าวครับเห็นข่าว
ตอนแรกที่เห็นข่าวตกใจไหม
เห็นข่าวก็ตกใจมากๆด้วยนะครับแล้วก็ ดูคลิปว่าเพื่อนเราอะไรเป็นยังไงแบบไหนนะครับผมก็ได้ติดตามอยู่
เป็นห่วงไหมอ่ะเพราะแบบว่าแบบจริงๆมันอาจจะอันตรายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในเรื่องของความเป็นห่วงก็เป็นห่วงเรา ก็เป็นคนดื่มเนาะพี่เราเข้าใจว่าเวลาเมาสติสัมปชัญญะอะไรมันจะ ได้แค่ประมาณไหนยังไงอันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไว้ว่าเขาเมาระดับไหนหรือ เหตุจริงๆมันเกิดอะไรยังไงได้ดูแค่ตามคลิปเท่านั้น ได้เท่าที่คนได้ดู ก็ ในมุมของความเป็นเพื่อนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงแต่ในมุมของความถูกต้องอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะได้เจอได้อะไรก็คงจะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆมันต้องเตือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการอัปเดต
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเพราะผมคิดว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเขา ก็น่าจะหนักเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าจังหวะที่อยู่ในด่านรู้ตัวหรือเปล่าด้วย บางคนเมามีภาพตัด มีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ระดับการเมาของเขาตอนนี้ยังไม่ได้มีการสอบถามอะไรแต่ถ้าเป็นในตามคลิปนะผมว่าในเรื่องของความถูกต้องก็อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของมุมของเพื่อนๆก็อีกส่วนหนึ่งก็เตือนกันไปครับ
คือก็ปล่อยให้เป็นไปตาม
ใช่ครับมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับที่ถูกต้องแล้วเราเป็นศิลปินดาราเราเป็นตัวอย่างของสังคมด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้อง ถูกดำเนินอะไรยังไงเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไปแต่ผมว่า หน้าครั้งนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ แล้วก็วิชา บทเรียนที่สำคัญของตัวเขาเลยเราคงไม่ได้ไปซ้ำไปเติมเพื่อนหรืออะไรผมว่าจริงๆเตือนผมก็ยังไม่กล้าเตือนเลยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้รับตอนนี้ผมว่ามันก็น่าจะพอสมควรแล้วเหมือนกันครับ
2 เดือนคิดว่ามันโทษมันหนักไปสำหรับเขา
โทษ
2 เดือน
จำ2 เดือนนะครับ
ใช่
เอาถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมโดนอ่ะผมก็รู้สึกว่า2 เดือนมันก็หนักหนาสาหัส
ถือว่าเป็นบทเรียน
เหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นบทเรียนของเราอ่ะเราก็จะได้รู้ว่าโอเคครั้งหน้าเราก็จะ ไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก
นะคะ
ตัวเราดื่มก็ไม่เคยที่จะ เอง
โอ้โหเรียกแก๊ปครับ เรียกแก๊ปเรียกมีช่วงหนึ่งผมใช้คนขับรถมีคนขับรถเหมือนกันเพราะว่าผมรู้ตัวเลยว่าถ้าผมคือปกติเนี่ยก็เป็นคนขับรถไม่ได้ดีอยู่แล้ว <laughs> ที่ออกไหมเป็นคนขับรถไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าดื่มไปเนี่ย ยังไงก็ต้องมีคนมาขับให้ เพื่อนๆก็จะรู้ผมก็จะบอกเพื่อนไว้เลยแล้วผมเป็นคนดื้อก็จะบอกเพื่อนบอกแฟนบอกอะไรว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราเมา บางครั้งก็ให้แฟนขับรถกลับไปเลยแล้วเรานั่งแก๊ปนั่งอะไรกลับ หรือบางทีถ้าเราไปคนเดียวก็จะบอกเพื่อนจะสั่งเพื่อนเลยว่าโอเคถ้าทุกคนจะกลับเรียกรถให้ด้วย เรียกให้คนมาขับอะไร
อ่ะขอถามอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้างว่า
ก็เกือบ 100% ครับแต่ว่าตอนตื่นเช้ามาก็ยังต้องวอร์มอยู่เพราะมันยังมีเหมือนแบบ เส้นประสาทมันยังแป๊บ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 อยู่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องแบบวอร์มคอยแบบนวดคอยอะไรบ้าง
คือพี่ตั้มร้องเพลงกลับมาร้องเพลงได้
ช่ำ
ร้องเพลงเสียงได้ไม่
เห็นเมื่อวัน
ร้องแฟดออกอีเวนต์ร้อง
คือคอนเสิร์ตเหรอคะเมื่อวันก่อน
ใช่ครับมีคอนเสิร์ตจริงๆส่วนใหญ่งานผมจะเป็นงานเลี้ยงภายใน ร้องงานเลี้ยงภายในแต่เมื่อวันซืนที่ประจวบน่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตแบบฟรีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ถ้าได้วอร์มแล้วอ่ะ มันจะสามารถร้องได้แบบปกติแต่จะเป็นแค่ตอนช่วงตื่นเช้ามา มันเหมือน มันไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
เสียงมัน
แล้วปากมันก็เลยต้องนวดต้องพูดแบบสักเย็นๆจะเริ่มเข้าที่ถ้าวันไหนพูดมากหน่อยเย็นปากจะเข้าที่แล้วใช่
ไม่แต่คือครั้งตอนที่ได้กลับมาร้องเพลงครั้งแรกอะวันแรกอะ มันเป็นยังไงบ้าง
ผมจะบอกทุกคนว่าผมร้องเพลงวันแรกหลังออกจากโรงพยาบาล2 วัน ผมนอนโรงพยาบาล8
เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวนะแต่หมอเขายังไม่ให้
วัน
ไม่ใช่หรอ
แต่ไม่ได้แล้วไงคุณพี่เราคืนเงินลูกค้าไปหลายงานแล้ว เราจะหมดอยู่แล้วไง เราต้องร้องแหละถ้าเลือดซึมเราก็ต้อง ซับอะบนเวทีเพราะว่าเราแคนเซิลงานไปเยอะมากๆแล้วแล้วก็ มันเป็นเรื่องของรายได้อะเนาะ แล้วก็โอเคไปเต็มที่คุณลูกค้าก็ถามแล้ว ไหวใช่ไหมมาได้ใช่ไหมเชื่อไหมผมไปร้อง หลังจากออกที่โรงพยาบาลอะ2 วันอะ แขกในงานทุกคนอะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เดินมาหน้าเวทีแล้วก็แบบ
คือเขาสนใจเพลงปาก
feedback มันเปลี่ยนไปหรือว่ายังไง
เขามาเช็คปากเราว่า แล้วมาแบบตั้มจริงปะเนี่ย
เออ
โอ้ยเพิ่งดูข่าวเองมาอยู่นี่ได้แล้วได้ยังไงอะไรเงี้ย
แต่เรื่องการร้องก็ไม่ได้มีผลกระทบ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากในตอนนั้นเนี่ยเราก็พกคอรัสไปคนหนึ่ง
ไม่ได้ feedback
อ่า
บอกคอรัส ไอ้จังหวะไหนที่มันแบบต้องอ้าปากกว้างๆรอตะคุบงับเลยนะงั้นเราไม่ไหวแน่ๆอะไรเงี้ยก็มีคอรัสช่วยร้องแล้วคนดูก็น่ารักคนดูก็ช่วยผมร้องเลยครับปากผมเจ็บทุกคนร้องกันดังมาก เปิด Google search เนื้อร้องกันดังมากก็เป็นอีก mood อีกความรู้สึกหนึ่งที่มันก็เป็นมวลแห่งความสุขที่ดีเหมือนกันแต่ร้องเสร็จปุ๊บไปโรงพยาบาลต่อเลยจะอักเสบ
ปากฉีก
มันอักเสบอะมันเลยแบบตึ๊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 บก็เลยไปหาหมอ
แต่ตอนนี้ก็คือร้องได้ปกติแล้ว
ปกติแล้วครับปกติแล้ว
แล้วเรื่อง
เสียงร้องหรือเนื้อร้องอะไรมันก็ออกมาเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมครับตอนนี้เหมือนเดิมแล้วก็คำบางคำที่ไม่เคยที่มันออกเสียงลำบากเช่นคำว่าไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นไฟอะไรก่อนเนี้ยอันนี้มันก็เริ่มไปได้ดีแล้ว
อ่า
ทุกอย่างมันก็ต้องแบบพัฒนาขึ้น
แล้วเรื่องคดีไปถึงไหนแล้ว
โหอันนี้จะเล่าให้ฟังว่า เรื่องคดีเนี่ย ผมว่ามีเมื่อเดือนกว่าๆเนี่ยได้มีโอกาสนัดไปเช็ครถสภาพรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็มีสัมภาษณ์ล่าสุดกับพี่ๆบอกว่า โหผมจะเอาเรื่องถึงที่สุดเลยเพราะเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยโกรธมากๆโกรธมากๆทีนี้เนี่ยก็มีการนัดกันไปเจอที่สน.เขาไม่มา ครอบครัวก็ไม่มาเดือนอีกบอกคุณตำรวจโหผมจะเต็มที่เลยอ่ะ คุณตำรวจก็บอกว่างั้น FaceTime video call คุยกับเขาก่อนไหมอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสคุย โหพี่ คือเรื่องมันแบบ ผมช็อกไปเลยอ่ะ คือน้องเขาเนี่ยเป็นเวรเปรโรงพยาบาล เงินเดือนก็ตกประมาณ15,000แล้วปรากฏว่าเมียเขาภรรยาเขาเนี่ย ท้องได้3 เดือน กำลังจะมีลูกและตัวเองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยขาคือยังเดินไม่ได้เพราะมันหักสามตั้งแต่สะโพกลงไปถึงขาข้างล่าง แน่นอนหาเงินไม่ได้อยู่แล้ว และภรรยาท้องอีก3 เดือนภรรยาเป็นผู้ช่วยพยาบาลเงินเดือน 17,000 คุณแม่เนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันเป็นแม่บ้าน แต่ไม่เคยมาเยี่ยมตัวเขาเลยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ร้องไห้ด้วยนะตอนที่ FaceTime กันอ่ะ เขาก็บอกว่าแม่เนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมผมเลย เพราะว่าต้องดูแลพ่อคุณพ่อป่วย ติดเตียงคือคุณแม่ต้องคอยดูแลแบบหัวสมองแบบ ฟีบไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ย ทำไมชีวิตคนเรามันถึงได้ขนาดนั้นนะเนาะ เขาฟังไปก็รู้สึกเข้าใจน้องแล้วก็มีการพูดคุยกับตำรวจว่าโอเคอันนี้คือน้องเขาไม่ได้หลอกผมเนาะนี่คือมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าคุณตำรวจบอกว่าจริง ได้มีการไปเจอคุณพ่อแล้วอะไร ผมก็มานั่งนึก ว่า ถ้าสมมุติเราเอาผิดเขาจริงๆอ่ะ คือน้องเขาก็ขอโทษนะผมก็มีการถามเหมือนกันว่าทำไมน้องถึงไม่โทรติดต่อมาเลยเขาบอกว่าเขากลัว ผมเพราะว่าเราเป็นแบบคนมีชื่อเสียง ผมก็นั่งนึกในมุมเขาเออว่ะเป็นผมผมก็กลัวแล้วน้องเขาก็บอกว่าผมผิดจริงครับแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็ ไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงผมพี่จะให้ผมจ่ายเดือนเท่าไหร่ครับอะไรยังไงอย่างเงี้ย ผมก็บอกเอางี้ดีกว่าน้อง รอน้องหาย ค่อยมาว่ากัน น้องเดินได้ปกติ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันดีกว่าตอนเนี้ย ไม่อยากให้สภาพจิตใจเขาก็แย่ไปด้วย เพราะคุณตำรวจก็เล่าให้ผมฟังว่าเขามีแบบเหมือนแบบคิดแบบไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่า
เหมือนคิดสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไร ไปนั่งในมุมเขาผมก็ว่ามันเป็นภาระที่หนักภรรยาก็ท้องตัวเองก็ เลี้ยงครอบครัวไม่ได้รถก็ผ่อน พ่อก็ป่วยแม่ก็ไม่มาเจออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็เองก็หนักเหมือนกันผมก็ถือว่า เรียกว่ามาใช้กรรมร่วมกันแล้วกัน แล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า ถ้าสมมติจะบอกว่าน้องต้องให้พี่เดือนละเท่านี้เท่านี้ตัวผมจะมีความสุขจริงๆเหรอวะ ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไร พี่ยังไม่เอาอะไร ปรากฏวันนั้นค่าเช็คสภาพมอไซค์ก็จ่ายให้น้องไปด้วย
มันของเราด้วย
ใช่จ่ายให้เขาไปด้วยอะไรไปด้วยก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ เป็นการพูดคุยอะไรกับน้องให้เขารักษาให้หายให้จิตใจเขาดีขึ้นก่อนผมว่าอย่างน้อยยังโชคดีที่ผมยัง มีสภาพจิตใจที่กู้กลับมาได้ดีกว่าเขาเลย
ตอนนี้ก็คือกระบวนการยุติธรรมไปก่อน
ครับเบรกเรื่องกระบวนการยุติธรรมไปก่อนจริงๆคุณตำรวจก็ถามเหมือนกันว่า คุณตั้มจะเอายังไงดีครับอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าพี่ผม ไม่รู้จะเอาอะไรกับเขาเลยผมคุยกับเขาแล้วผมยัง รู้สึกเจ็บหนักแทนเขาเลยอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็คงรอ
ครับรอแต่ว่าด้วยมุมตัวผมเองผมคงไม่ได้คาดคั้น เอาอะไรจากเขา
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ